แคแดง ชื่อวิทยาศาสตร์ เซสบาเนีย แกรนดิฟลอรา เป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กในวงศ์ถั่ว มีถิ่นกำเนิดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเอเชียใต้ เป็นที่รู้จักกันดีในชื่อ ดอกแค ซึ่งนิยมนำมาประกอบอาหารหลากหลายชนิด ลักษณะเด่น ดอก มีลักษณะเป็นช่อดอกสีแดงสดถึงแดงเข้ม รูปทรงคล้ายดอกถั่ว หรือดอกอัญชันขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่ชัดเจนที่สุด ใบ เป็นใบประกอบแบบขนนกปลายคู่ มีใบย่อยเล็กๆจำนวนมาก เรียงกันเป็นแผงสองข้างของก้านใบ ลำต้นและกิ่งก้าน เป็นไม้ยืนต้นที่มีกิ่งก้านแตกแขนงออกไป ข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับแคแดง การเจริญเติบโต เป็นไม้โตเร็ว ทนทานต่อสภาพอากาศร้อนและแห้งแล้งได้ดี นิยมปลูกริมรั้วบ้านหรือในสวนครัว การใช้ประโยชน์ อาหาร ดอกแคแดง รวมถึงแคขาว เป็นที่นิยมอย่างมากในการนำมาทำอาหารไทย เช่น แกงส้มดอกแค ดอกแคผัดกุ้ง หรือลวกจิ้มกับน้ำพริก ก่อนนำมาปรุงอาหาร มักจะเด็ดเอาเกสรตัวผู้ออก เพื่อลดรสขม คุณค่าทางโภชนาการ ดอกแคอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุต่างๆ เช่น วิตามิน เอ วิตามิน ซี แคลเซียม และฟอสฟอรัส แคแดงไม่เพียงแต่เป็นพืชที่ให้ดอกสวยงาม แต่ยังเป็นพืชผักสวนครัวที่มีประโยชน์ และมีความสำคัญในวัฒนธรรมอาหารของไทยอีกด้วย